อีกเหตุการณ์หนึ่ง วลาดาเมียร์ปูตินของรัสเซียประกาศท้าฝั่งสหภาพยุโรป ทำสงคราม นะครับที่บริเวณยูเครนและท้าให้ทุกประเทศเข้ามาร่วมทำสงครามในยูเครน สถานการณ์ตอนนี้อย่างที่ผมเรียนไว้ในเดือนกรกฎาคมจะหนัก หนักมากนะครับซึ่งมาควบคู่กับภัยธรรมชาติ นะครับแล้วก็ภัยการเมือง นะครับต้องดูว่าการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากจะเกิดอะไรขึ้นในเดือนกรกฎาคมแต่สถานการณ์จนถึงขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแรงจูงใจในการลอบสังหาร อดีตนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะของญี่ปุ่นและเหตุการณ์อื่นๆนะโดยเฉพาะที่ศรีลังกากำลังสร้างความตกตะลึงไปทั่วโลกแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองในเชิงสถิติแล้วมีโอกาสที่สถานการณ์ของโลก จะรุนแรงไปมากกว่านี้เลยทีเดียว สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ นะครับการต่างประเทศเหตุการณ์สุดช็อกแล้วก็เหตุการณ์ที่เรียกว่าเป็นแรงจูงใจในการลอบสังหารประธานาธิบดีชินโซอาเบะยังคงเป็นประเด็นที่ถูกจับตามองไปทั่วโลก ญี่ปุ่นก็ช็อกนะครับหลังจากอดีตประธานาธิบดีนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีเสียชีวิตนะฮะซึ่งปรากฏว่าประเด็นที่ถูกนำมาพูดถึงคือบริษัทผลิตเสื้อเกราะกันกระสุนในประเทศจีนหุ้นพุ่งหลังชินโซอาเบะถูกลอบสังหาร ราคาหุ้นของผู้ผลิตเสื้อเกราะกันกระสุนในประเทศจีนขยับขึ้นทันทีนะครับหลังมีข่าวอดีตนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะแห่งญี่ปุ่น ถูกลอบสังหาร นะครับซึ่งหลังจากที่ข่าวนี้เกิดขึ้นแพร่กระจายไปทั่ว <coughs> ทั่วโลกปรากฏว่าราคาหุ้นของบริษัทจีน ซึ่งเป็นบริษัทเสื้อเกราะกันกระสุนนะครับปรากฏว่าทวีพุ่งขึ้นทันทีระหว่าง สองถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องของรัสเซีย นะครับแสบเปลี่ยนชื่อถนนหน้าสถานทูตของสหรัฐอเมริกาอังกฤษเป็นชื่อสาธารณรัฐ ลูฮันส์เนตเบิร์ก รัสเซียเปลี่ยนชื่อถนนในกรุงมอสโกซึ่งเป็นที่ตั้งสถานทูตสหรัฐอเมริกาและอังกฤษ เป็นชื่อสองแคว้นในยูเครนตะวันออกที่มอสโกรับรองเป็นรัฐอิสระ ซึ่งถือว่าเป็นการย้อนเกร็ดสหรัฐอเมริกาที่เคยใช้กลยุทธ์นี้มาก่อนหน้านี้แล้ว สหรัฐและอังกฤษเคยปฏิเสธที่จะรับรองสาธารณรัฐประชาชนโดเนสและสาธารณรัฐ ลูฮันส์นะครับแต่ทางเจ้าที่มอสโกย้ำว่าอย่างไรเสียรัฐบาลทั้งสองชาติจำเป็นต้องยอมรับชื่อถนนใหม่ ในเมืองหลวงรัสเซียถ้ายังต้องการให้ไปรษณีย์มาส่งถูกที่นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่วลาดิเมียร์ปูตินนะมอบให้กับทางสหรัฐอเมริกาและก็อังกฤษในขณะที่วลาดิเมียร์ปูตินนะครับประกาศชัยชนะเหนือลูฮันส์นะครับพร้อมสั่งบุกทะลวง โดเนสต่อยูเครนลั่นสู้ไม่ถอย รัสเซียประกาศชัยชนะเหนือแคว้นลูฮันส์นะครับของยูเครน หลังจากที่มีการยึดเมืองลีซีซานนะครับป้อมปราการสุดท้ายได้สำเร็จพร้อมกับเดินหน้าบุกต่อไปยังแคว้นโดเนสเพื่อมุ่งทำลายเป้าหมาย ในการยึดภูมิภาคดอนบัสนะครับให้ได้ทั้งหมด นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งท้าชนศาลสูงสุด ประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับลงนามคำสั่งบริหารปกป้องสิทธิหญิงอเมริกันในการทำแท้ง ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาลงนามคำสั่งนะครับบริหารวันนี้เพื่อปกป้องสิทธิของผู้หญิงอเมริกันให้เข้าถึงการบริการยุติการ ตั้งครรภ์หลังศาลสูงสุดสหรัฐอเมริกามีคำพิพากษาคว่ำสิทธิการทำแท้งเมื่อเดือนที่แล้ว ประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับนำผู้นำสายเดโมแครตเผชิญแรงกดดันอย่างหนักกับคนในพรรคที่ต้องดำเนินการตอบโต้หลังจากศาลสูงสุดมีคำสั่ง วินิจฉัยคว่ำคดีสำคัญ นะครับเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ซึ่งเคยเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญของสตรี ในการทำแท้งมานานเกือบ ห้าสิบ ปี นะครับอีกประเด็นที่น่าสนใจฮะปรากฏว่าชาวไนจีเรีย นับร้อยนะฮะปรากฏว่าขังตัวเองในห้องใต้ดินในโบสถ์อ้างรอการกลับมาของพระเยซูเจ้า ตำรวจไนจีเรียเข้าทำการช่วยเหลือชาวบ้านจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด คน นะครับรวมถึงเด็กเล็กๆซึ่งพากันขังตัวเองอยู่ในห้องใต้ดินของโบสถ์แห่งหนึ่งมานานหลายเดือนโดยพวกเธออ้างว่าเขากำลังรอคอยการเสด็จมาอย่างโลกครั้งที่สองของพระเยซู ตำรวจเมืองออนโดนะครับบุกเข้าทำการตรวจค้น โบสถ์ในเขตวาเลนติโนหลังมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาแจ้งความว่าลูกๆของเธอหายไปและสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับโบสถ์นี้ เมื่อเข้าไปทำการตรวจสอบตำรวจพบชาวบ้าน เจ็ดสิบเจ็ด คนประกอบไปด้วยผู้ใหญ่ สี่สิบสาม คน วัยรุ่น แปด คนและเด็กอีก ยี่สิบหก คนบางคนอายุ แปด ขวบอาศัยอยู่ในห้องใต้ดินตามคำสั่งของศาสดากับผู้ช่วย ซึ่งอ้างว่าพระเยซูจะกลับมาอย่างโลกในเดือนเมษายนปี สองพัน ยี่สิบสอง เจ้าที่ไนจีเรียระบุว่า ศาสนาจารย์นะครับและผู้ช่วยประจำโบสถ์แห่งนี้พยายามโน้มน้าวให้ชาวบ้านอยู่รอปรากฏการณ์ที่เรียกว่านะครับ The Return ซึ่งเชื่อว่าบรรดาผู้ศรัทธาในพระเยซูจะถูกรับขึ้นไปอยู่กับพระองค์นะครับเมื่อถึงเวลานัดหมายแต่กลับไม่เกิดอะไรขึ้นศาสนาจารย์ศาสนาจารย์ก็อ้างว่ากำหนดการมาของพระเยซูถูกเลื่อนออกไปโดยล่าสุดบอกว่าจะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ นะครับในขณะที่ประธานาธิบดี นะครับของปากีสถานหนีรอดอย่างหวุดหวิดฮะประชาชนบุกประท้วงเข้าไปยังบ้านนะครับจากปัญหาเศรษฐกิจแล้วก็บุกเข้าทำเนียบรัฐบาล ประธานาธิบดีโคทาพยะราชปักษาของปากีสถานต้องหนีออกจากบ้านพักไปทำเนียบของเขานะครับก่อนที่จะถูกผู้ชุมนุมประท้วงไม่พอใจ ในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจบุกเข้าไปในพื้นที่ทำเนียบและสำนักงานที่เขาอยู่นะครับประชาชนหลายพันคนออบล้อมบ้านของประธานาธิบดีและบุกเข้าไปในบ้านเรียกร้องให้เขาลาออกและโทษว่าการบริหารจัดการที่ผิดพลาดของรัฐบาลทำให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจครั้งเลวร้ายที่สุดส่งผลให้ประชากร ยี่สิบสอง ล้านคนของประเทศในเกาะแห่งนี้เผชิญกับความทุกข์ยากนานหลายเดือนนะครับขณะที่ฝูงชนจำนวนมากพังประตูทำเนียบประธานาธิบดีทหารส่วนหนึ่งออกมาปกป้องทำเนียบด้วยการยิงปืนขึ้นฟ้า เพื่อต่อต้านพวกเขาไว้จนกว่าราชปักษาจะหนีออกจากออกไปอย่างปลอดภัยด้านข่าวกรองกลาโหมของ เอ พี ยืนยันโดยไม่เปิดเผยนามว่าท่านประธานาธิบดีหนีออกมาได้อย่างปลอดภัยท่านยังคงเป็นประธานาธิบดีท่านได้รับการคุ้มครองจากหน่วยทหาร คลิปวิดีโอซึ่งมีการถ่ายทอดบนสื่อสังคมออนไลน์ได้เห็นประชาชนหลายร้อยเดินทั่วทำเนียบรัฐบาลบางคนกระโดดลงไปเล่นน้ำในสระว่ายน้ำนะครับของทำเนียบอีกส่วนหนึ่งนั่งสังสรรค์ กับห้องพักรับรองทำเนียบอาคารยุคอาณานิคมนี้เป็นสัญลักษณ์สำคัญของอำนาจ รัฐในศรีลังกานะครับและเจ้าที่บางส่วนกล่าวว่าการหลบหนีของราชปักษา ยิ่งสร้างคำถามว่าเขาอยากอยู่ในตำแหน่งนี้ต่อไปหรือไม่ นะครับสถานีโทรทัศน์เอกชนเผยภาพขบวนรถประธานาธิบดีนะครับที่สนามบินนานาชาติหลักของศรีลังกาแต่ไม่ได้ยืนยันว่าราชปักษาหนีออกจากประเทศ ไปแล้วหรือไม่ฮะซึ่งตอนนี้ที่ศรีลังกาสภาวะเศรษฐกิจ ตกต่ำ นะครับประเทศกำลังล้มละลายและก็กำลังขอทางรัสเซียทำการช่วยเหลือ ในขณะที่สุดสลดฮะน้ำท่วมฉับพลันผู้แสวงบุญในแคว้นแคชเมียร์เสียชีวิต สิบสาม ศพ เกิดเหตุน้ำท่วมฉับพลันในแคว้นแคชเมียร์ของอินเดียส่งผลทำให้น้ำซัดแคมป์ที่พักของผู้แสวงบุญชาวฮินดูจนมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบสาม คน นะครับผู้นำโลกร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปของชินโซอาเบะนะครับทางการญี่ปุ่นส่งศพของชินโซอาเบะกลับมายังบ้านในกรุงโตเกียวเพื่อประกอบพิธีแสวงบุญแล้ว นะครับขณะที่ผู้นำโลกยังคงทยอยร่วมไว้อาลัยให้แก่การจากไปของเขาอย่างต่อเนื่อง นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ น่าสนใจนะครับคือมาร์กอสจูเนียร์ประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์ปรากฏว่าติดโควิด สิบเก้า หลังจากเจอกับรัฐมนตรีของประเทศจีน ประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาร์กอสจูเนียร์นะครับเข้ารับการรักษาตัว รักษาโควิด สิบเก้า ผลออกมาเป็นบวกนะครับอาการมีไข้เล็กน้อยอยู่ในระหว่างการกักตัวหนึ่งสัปดาห์นะครับโดยพบการติดเชื้อเพียงสองวันหลังต้อนรับรัฐมนตรีของจีน นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นเหตุการณ์ตะลึงฮะปรากฏว่าลูกแกะ นะครับปากีสถานหูยาวกว่าครึ่งเมตรเตรียมถูกบันทึกในสถิติโลกนะครับหนุ่มปากีสถานเจ้าของลูกแกะอายุหนึ่งเดือนนะครับหูยาวกว่าครึ่งเมตร เตรียมรับกินเนสบุ๊กมาเป็นสักขีพยานในการทำลายสถิติโลกนะครับเรื่องของ Twitter ตอนนี้ลีออนมัสก็ปฏิเสธที่จะดีลซื้อ Twitter สิบห้า ล้านล้านนะครับ บาทปรากฏว่า Twitter ก็มีคำสั่งห้ามทวิตประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของลีออนมัสนะครับในการซื้อกิจการ ประเด็นต่อเนื่องจากการถอนตัวของการซื้อกิจการของ Twitter ของลีออนมัสยังมีผลต่อเนื่องในอีกหลายประเด็นหนึ่งในนั้นคือการบันทึกภายในของ Twitter ไปยังพนักงาน นะครับซึ่งลีออนมัสอ้างว่าเรื่องของบัญชีปลอมและก็สแปมนั้นปรากฏว่า Twitter ไม่ทำการชี้แจงให้ชัดเจนประเด็นที่น่าสนใจนะครับคงหนีไม่พ้นแหละนะครับเป็นประเด็นที่พูดกันมากนะครับเรื่องแรงจูงใจ นะครับในการลอบสังหาร ชินโซอาเบะนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่น ปรากฏว่ามือปืนชื่อยิงชินโซอาเบะบอกแรงจูงใจ นะครับไม่เกี่ยวข้องกับความเห็นทางการเมืองนะครับผู้ต้องสงสัยลอบสังหารชินโซอาเบะนะครับให้การว่าแรงจูงใจในการก่อเหตุไม่ได้เกิดจากความเห็นทางการเมืองแต่แค้นองค์กรหนึ่ง ที่ชื่อว่า อาเบะมีความเกี่ยวข้องซึ่งเป็นองค์กรลับเรียกว่าเป็นเหตุการณ์ช็อกโลกสำหรับการสังหารอดีต นายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะซึ่งเกิดขึ้นวันที่ แปด กรกฎาคมที่ผ่านมาจนเป็นเหตุให้อาเบะถึงแก่กรรมจากการถูกยิงเข้าบริเวณหน้าอกและมีแผลบริเวณลำคอ นะครับจากการแถลงการเจ้าที่ญี่ปุ่นระบุว่าผู้ต้องสงสัยถูกจับกุมคือนายยามากามิ เทสึยะวัย สี่สิบเอ็ด ปีนะครับถูกจับกุมแทบทันทีหลังจากเกิดเหตุนะครับและได้ให้การกับตำรวจว่าเขามีความแค้นต่อองค์กรหนึ่ง นะครับและเชื่อว่าอาเบะเกี่ยวพันกับองค์กรดังกล่าว นะครับขณะที่สื่อบางแห่งระบุว่ามีแหล่งข่าวที่เกี่ยวข้องกับการสืบสวนในข้อมูลเพิ่มเติมองค์กรที่ยามากิอ้างถึงนั้นเป็นองค์กรทางศาสนา และจริงๆแล้วยามา มินะครับยามากามิมีเป้าหมายโจมตีหัวหน้าขององค์กรศาสนานั้นเพราะหลอกให้แม่ของเขาบริจาคเงินจนหมดตัวผู้ต้องสงสัยยังบอกอีกว่าแรงจูงใจก่อเหตุไม่ได้เกิดจากความไม่พอใจต่อความเชื่อทางการเมืองของอาเบะ นะครับตำรวจกล่าวว่าเจ้าที่ ยามากามิได้ให้การรับสารภาพว่ายิงชินโซอาเบะขณะที่อาเบะกำลังกล่าวสุนทรพจน์ต่อหน้าฝูงชนในเมืองนาราจริง นะครับตำรวจนะครับยืนยันว่าปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนที่ทำมือที่ผู้ต้องสงสัยประดิษฐ์ขึ้นมาเองอาวุธที่มีความยาว สี่สิบเซนติเมตรตำรวจนารายังพบปืน ทำมืออีกหลายกระบอกในห้องพักของเขาตำรวจระบุว่านะครับทราบที่อยู่ของอาเบะ จากเว็บไซต์นะฮะผู้คนร้ายนะครับที่แสดงกำหนดในการกล่าวสุนทรพจน์หาเสียงของอดีตนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นแหล่งข่าวใกล้ชิดในการสอบสวนกล่าวว่ายามากามินะครับเคยเป็นนาวิกโยธินประจำ กองกำลังป้องกันตนเองทางทะเลของญี่ปุ่นเป็นเวลาสามปี ซึ่งกระทรวงกลาโหมญี่ปุ่นระบุว่าเจ้าที่ในกองทัพดังกล่าวได้รับการฝึกฝนเกี่ยวกับโครงการอาวุธปืนและวิธีถอดประกอบปืนใหม่พวกเขายังได้รับการฝึกอบรมเกี่ยวกับการยิงปืนไรเฟิล ยามากามิทำงานให้กับบริษัทผู้ผลิตแห่งหนึ่งในเขตคันไซทางตะวันตกของญี่ปุ่นในฤดูใบไม้ร่วงเมื่อปี สองพันยี่สิบ โดยที่ผ่านมาเขาไม่เคยมีปัญหาในการทำงานแต่ยามากามิลาออกเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาหลังจาก ลาพักในเดือนเมษายนโดยบอกว่าชีวิตของเขากำลังเผชิญกับความยุ่งยากนะครับแหล่งข่าวเกี่ยวกับ การทำงานของยามากามิกล่าวว่าเขาค่อนข้างเงียบ และดูเหมือนจะไม่ได้เป็นคนก้าวร้าวนะฮะและบอกว่าฉันไม่เคยรู้สึกว่าเขามีความเชื่อทางการเมืองอะไรเลย เชิงงานสังเคราะห์นะครับมีรายงานว่า มือลอบสังหารชินโซอาเบะเป็นรองศาสตราจารย์ด้านการแพทย์และเป็นอดีตทหารเรือด้วย นะครับปรากฏว่า จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฮะปรากฏว่าเพจ World Update นะครับได้มีการเปิดเผยข้อมูลนะครับของผู้ลอบสังหารอดีตนะครับผู้นำของญี่ปุ่นเป็นรองศาสตราจารย์ด้านการแพทย์ โดยทางเพจได้ระบุว่านะครับการลอบสังหารชินโซอาเบะ นะครับ เกิดจาก ที่จังหวัดนาราภูมิภาคคันไซนะครับใกล้เกียวโตทางตะวันตกของญี่ปุ่นนั้นสร้างความตกตะลึงให้กับญี่ปุ่น นะครับ เข้มงวดเรื่องของการเข้มงวดอาวุธปืนและความรุนแรงจากปืนอย่างมากเพราะมีอาวุธปืนในญี่ปุ่นมีเป็นความผิดร้ายแรงแก๊งยากุซ่าญี่ปุ่นที่มีรายได้เกือบ เก้าจุดหก ล้านเยนหรือ สองจุดห้า สี่ ล้านบาทอย่างแก๊งยามากุจิก็ยังไม่กล้าพกปืนนะครับจากประวัติญี่ปุ่นมีการลอบสังหารผู้นำประเทศ และนักการเมืองหลายครั้งเช่นนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า ก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งราวห้าปี นายก ฮิโร บุมิอิโตะนะครับถูกสังหารนะครับเกาหลีที่ฮาบินจีนนะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด สงครามโลกครั้งที่หนึ่งราวสามปีนายกฮาระทาเคชิถูกพวกขวาจัดแทงที่สถานีโตเกียว หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นะครับก่อนสงครามโลกครั้งที่สองราวสองปีเก้าปี นายกฮามากุจิโอซาจิถูกพวกขวา ยิงที่สถานีโตเกียว ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง นะครับก่อนสงครามโลกครั้งที่สองราวเจ็ดปีนายกอิ นุไคนะครับซึโยชิถูกสังหารโดยทหารหนุ่มของญี่ปุ่น ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง ราวสามปีฮะนายกที่ดำรงตำแหน่งในขณะนั้นรอดชีวิตหวุดหวิด นะครับแล้วก็ มี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ก่อนสงครามโลกครั้งที่สองอดีตนายกไซโก มาโกโตะถูกทหารหนุ่มพยายามยึดอำนาจยกพลไปลอบสังหารโดยมีนายกอดีตนายกเสียชีวิตไปสองคนส่วนนายกที่ดำรงตำแหน่งนั้นรอดอย่างหวุดหวิด นะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นายกนะครับคิชิโนบุสุเกะถูกลอบสังหารโดยมือมีดแต่เขารอดชีวิตเขาต้องการให้ญี่ปุ่นมีกองทัพที่แข็งแกร่งอีกครั้งต้องการแก้ไขธรรมนูญเลิกข้อห้ามญี่ปุ่นมีกองทัพและเขาเป็นตาของ ชินโซนะครับอาเบะอดีตนายกรัฐมนตรีที่เพิ่งถูกลอบสังหารด้วยนะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ หัวหน้าพรรคสังคมนิยมอาซานุมะนะครับนิเอจิโร่นะครับถูกมือปืนมือมีดนะใช้ ดาบญี่ปุ่นจ้วงแทงต่อหน้าผู้คนขณะฟัง การปราศัยจนกระทั่งเสียชีวิต หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นายกเทศมนตรีเมืองนางาซากิถูกยิงโดยพวกขวาจัด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง รองประธานพรรค แอล ดี พี ถูกยิง ปี สองพันเจ็ด นายกเทศมนตรีนางาซากิถูกยิงโดยแก๊งยากูซ่า ปี สองพันยี่สิบสอง อดีตนายกนะครับชินโซอาเบะถูกยิงด้วยปืนใกล้สถานียามาโตะ ไซไดจิในจังหวัดนาราซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเชิงงานสังเคราะห์หุ้นส่วนสังเกตให้ดีนะฮะ ในช่วงระหว่างหลังจากวันที่เจ็ด นะครับกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมานะครับ หนึ่ง นายกรัฐมนตรีของ อังกฤษประกาศลาออกคณะรัฐมนตรีลาออกนะครับ สอง นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็คือที่บังกลาเทศ นะครับล้มละลาย มีการบุกเข้าไปบ้านของประธานาธิบดีบุกเข้าไปยังทำเนียบรัฐบาล สาม มีการสังหาร ประธานาธิบดีอดีตนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะ นะครับ สี่ นะครับมีรายงานนะครับว่า สหรัฐอเมริกากำลังจะทำสงครามกับรัสเซีย นะครับโดยตรงนะครับแล้วก็ห้า อีกเหตุการณ์หนึ่ง วลาดาเมียร์ปูตินของรัสเซียประกาศท้าฝั่งสหภาพยุโรปทำสงคราม นะครับที่บริเวณยูเครนและท้าให้ทุกประเทศเข้ามาร่วมทำสงครามในยูเครน สถานการณ์ตอนนี้อย่างที่ผมเรียนไว้ในเดือนกรกฎาคมจะหนัก หนักมากนะครับซึ่งมาควบคู่กับภัยธรรมชาติ นะครับแล้วก็ภัยการเมือง นะครับต้องดูว่าการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากจะเกิดอะไรขึ้นในเดือนกรกฎาคมแต่สถานการณ์จนถึงขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแรงจูงใจในการลอบสังหาร อดีตนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะของญี่ปุ่นและเหตุการณ์อื่นๆนะโดยเฉพาะที่ศรีลังกากำลังสร้างความตกตะลึงไปทั่วโลกแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองในเชิงสถิติแล้วมีโอกาสที่สถานการณ์ของโลก จะรุนแรงไปมากกว่านี้เลยทีเดียวทั้งภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เราเชื่อว่าคนไทยยังรักกัน แต่ด้วยสถานการณ์ต่างๆ มันทำให้อะไรเปลี่ยนไปก็ตาม แต่เรายังอยากเห็น รอยยิ้มของวันนั้น อีกครั้ง
ท้องถิ่นแหลมทองเหมือนทองของแม่ เกิดถิ่นเดียวกันแท้เหมือนแม่เดียวกันใช่ไหม
ยามฉันมองตาคุณ อบอุ่นดวงใจ เห็นสายเลือดไทยในสายตาบอกสายสัมพันธ์
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย ทะเลแสนงามในน้ำมีปลา พืชพันธุ์เนือนดาตาไรนารวงทองสวัย สินทรัพย์มีเกลื่อนกลนบรรพชนให้ไว้ เราลูกหลานไทยจงรวมใจรักษาให้มัน
แหลมทองโสภา ด้วยบารมี ปกเกล้าเราไทยนี้ร่มเย็นเป็นสีผ่องใส
ใครคิดบังอาจหมิ่น ถิ่นทององค์ไทย เราพร้อมพลีใจป้องหมู่ไทยและองค์ราชัน
แหลมทองโสภาด้วยบารมี ปกเกล้าเราไทยนี้ร่มเย็นเป็นสีผ่องใส
ใครคิดบังอาจหมิ่นถิ่นทององค์ไทย เราพร้อมเพรีใจป้องหมู่ไทยและองค์ราชัน
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหนก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณี ไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย